กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนี่ก็ดึกแล้วนะอยู่ในชุดนอนมัดผมนะคะ คือวันนี้น้ำหวานก็จะมา สอนแต่งหน้านะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่2อย่างนะคะ อุปกรณ์นี้ก็จะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะนี่คือแต่งหน้าอยู่บ้านไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์ไม่ต้องทาตาไม่ต้องอะไรมากมาย แค่ขอให้หน้าเราขาวนั่นเองนะไม่ใช่หน้าขาวเหมือนผีแล้วกันนะคะ นั่นก็จะเป็นแป้งพับนะคะ ส่วนนี้อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไปดูเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะเปิดนี่นะ นี่ หน้าในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มองไม่เห็น แตกมาแค่นิดเดียวนะ นี่ ได้ประมาณนี้ ค่ะนี่ก็ย้ายมาตรงกระจกนะคะนี่ ก็จะเป็นกระจกนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะลงอันนี้นะคะ แป้งทับนะคะ นี่นะคะเราก็จะแต่งไป นี่นะคะ อันนี้มันไม่ค่อยถนัด นี่นะคะมันก็จะออกแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลิปนะคะ ลิปสีส้มๆหน่อยนะคะ นี่นะคะมันก็จะออกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูในกล้องอีกที นี่นะคะหน้ามันก็จะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่า ความจริงเนี่ยคือแบบว่ามัน ขาวแล้วก็คือปากมันส้มๆอ่ะเนี่ย นะ แสงมันไม่ค่อยสว่างเหมือนบ้านที่เรา บ้านแม่ง่ายๆอันนี้เราอยู่บ้านยายนะ เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนเดี๋ยว ยายเห็นนะคะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อรอดูกิจกรรมของเราต่อไปนะคะ วันนี้ก็แต่งหน้า ไม่ขาวมากเหมือนวันธรรมดานะ วันก่อนเนี่ยทาจนขาวมากเลยนะ ขาวแต่ปากนะไม่แดงมากวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย